ครับ การปลูกทุเรียนในบ่อซีเมนต์ ปลูกได้เดือนกว่าๆ ครับ ตะไคร้ก็ติดเบิดแล้วครับ ตะไคร้นี่ปลูกไว้พรางแสงของปอกครับ เพราะว่ากลางเว็นมาแดด กลัวปอกมันฮ้อนครับ เฮ็ดให้ปอกฮ้อนครับ ตะไคร้ก็ปลูกอ้อมไว้บ่ให้มันแดดแฮงครับ ให้มันพรางแสงปอกครับ ปอกสำหรับปลูกทุเรียนในบ่อซีเมนต์ครับ เฮ็ดให้ปอกบ่ฮ้อนครับ แล้วก็มันก็บ่แห้งไวครับ เหง้ามันก็ซุ่มดนครับ เป็นอันว่าติดเรียบร้อยครับ ต่อยอดออกมาหลายแล้วครับ นี่ครับ ยอดอ่อน ต่อมาหลายแล้วครับ เดือนกว่าๆ ครับ ได้ผลครับ ติดแล้วครับพี่น้อง ต่อยอดออกมาแบบหลายครับ ทีแรกว่าสิดูแลยาก บ่แม่นครับ ดูแลง่ายครับ ง่ายกว่าอยู่พื้นราบครับ พื้นเรียบครับ อยู่พื้นเรียบมันสิมีหญ้าครับ มีหญ้ารก ก็ดีอีกแนวหนึ่งอยู่ครับ พื้นเรียบ แต่ว่าหญ้ามันก็รกครับ มันรักษาหญ้ายากครับ แต่ว่าในบ่อซีเมนต์พัดรักษาง่ายครับ มันสิบ่ค่อยมีหญ้ามาเกิดครับ เบิ่งติครับ หญ้าแปนเออเตอเลยครับ บ่มีเลยครับ เป็นมีก็มีบ่หลายครับ เพราะว่ามันหญ้าบ่ค่อยเกิดครับ มันสูง มีก็มีดึงเอาเล็กๆ น้อยๆ ครับ มันสิบ่หลายคืออยู่พื้นเรียบครับ นี่เว้าเรื่องของหญ้าครับ สำหรับปลูกทุเรียนในบ่อซีเมนต์ เรื่องหญ้านี่บ่มีครับ บ่มีเปอร์เซ็นต์เลยครับ มีก็มีน้อยเดียวครับ ลกออกก็ได้ครับ มันสิดีกว่าอยู่พื้นราบพื้นเรียบครับ พื้นเรียบมันสิหญ้ารกแฮงครับ ตัวนี้มันสิดูแลง่ายเรื่องหญ้าครับ เรื่องน้ำ เรื่องฝุ่น เรื่องปุ๋ยก็ดีครับ มันสิบ่ได้ไหลหนีครับ มันสิซึมลงเหง้าพอดีครับ เป็นอันว่าติดเรียบร้อยครับ ต่อยอดออกมาหลายแล้วครับ นี่ครับ ปลูกได้เดือนกว่าๆ ถือว่าโอเคแล้วครับ ผ่านแล้ว ออกมาแบบหลายครับ ตะไคร้ก็ได้ผลแล้วครับ อ้อมปอกแล้ว ถือว่าพรางแสงดีๆ แล้วครับ แต่ว่าเรื่องน้ำนี่ เฮาก็หดดูก็อยู่ทางลุ่มเนี่ยครับ สมมุติว่าฝนบ่ตก เพราะว่ามันอยากแห้งไวอยู่ครับ เพราะโนนมันสูงครับ แต่ว่าเรื่องหญ้านี่ปลอดภัยครับ ตะไคร้ก็ได้ผลแล้วครับ อ้อมบ่อซีเมนต์นี่มีแต่ตะไคร้ครับ จักหน่อยมันก็ปกคลุมได้ มันก็เฮ็ดให้ปอกบ่ฮ้อนครับ แล้วก็สิเหง้าบ่ฮ้อนแฮงครับ แดดก็สิบ่ส่องแฮงครับ เฮ็ดให้ทุเรียนนี่เจริญเติบโตได้เร็วครับ นี่ครับ ต้นแรก ไปเบิ่งต้นสองครับ ถือว่าโอเคได้ผลแล้วครับ ต่อยอดออกมาติดแล้ว อยู่ที่เดือนกว่าๆ ครับ นี่ครับ ยอดอ่อนเพิ่นออกแบบหลายครับ นี่ครับ ทุเรียนในบ่อซีเมนต์ เบิ่งต้นสองครับ นี่ครับ ต้นที่สอง เบิ่งตะไคร้อ้อมติดเบิดแล้วครับ อ้อมอย่างบ่ให้ปอกถืกแดดเลยครับ นี่ครับ พรางแสงด้วยตะไคร้ครับ ได้กินพร้อมครับ คันมาหลายก็ได้ขายครับ ครับ ต้นที่สอง นี่ครับ ต้นนี้ก็ต่อยอดออกมาแล้วครับ นี่ครับ ยอดอ่อนเพิ่นกำลังออกมาครับ เอาก็สะอาด บ่มีหญ้าพอเส้นครับ ติดเรียบร้อยครับ สองต้น พันธุ์หมอนทองครับ พันธุ์หมอนทองครับ ปลูกได้เดือนกว่าๆ ติดทั้งสองต้นครับ เบิ่งยอดอ่อนออกมาครับ ออกมาแล้วครับ ยอดอ่อน ถือว่าติดแล้วครับ รอดตายแล้ว ถือว่าโอเคผ่านแล้วครับ สำหรับต้นที่สองครับ นี่แหละครับ วิธีปลูกทุเรียนในบ่อซีเมนต์ ปลูกตะไคร้อ้อมนำครับ มันจั่งบ่ กลางเว็นมามันจั่งบ่ฮ้อนแฮงครับ เพราะว่าปอกมันจั่งบ่ได้ถืกแดด ครับ ปกคลุมจักหน่อยมันก็พรางแสงทางเทิงนำได้ครับ เพราะใบมันสิปกคลุมครับ กันแมลงแนะนำครับ แมลงน้อยๆ เล็กๆ บ่ค่อยมีมารบกวนครับ แต่ว่าแมลงใหญ่ก็อาจจะมีอยู่ครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่ครับ แต่ว่าตัวน้อยบ่เห็นครับ รักษายอดอ่อนนำครับ นะครับ ตะไคร้ก็ดีแนวหนึ่งครับ มันกันแมลงได้ครับ พรางแสงได้ดีคือกันครับ นี่นะครับ ทุเรียนในบ่อซีเมนต์ ถือว่าผ่านแล้วครับ โอเคแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้แตกหลายครับ ยอด แม่นเบิดครับพุ้นนะ ยอดอ่อนออกมาใหม่ๆ ครับ เงาบ่มีหญ้าเลยครับ ดีอยู่ รักษาเรื่องน้ำเรื่องหญ้าดีๆ อยู่ครับ บ่ดูแลยากคืออยู่ลุ่ม ทั้งข้างกับตะไคร้ก็อ้อมติดเบิดแล้วครับ ครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ โอเคแล้วครับ ติดแล้ว คิดว่าสิดูแลยากบ่แม่นครับ ดูแลง่ายครับ แต่ว่าเรื่องน้ำต้องเบิ่งดูๆ ครับ เพราะว่ามันโนนครับ เวลาแห้งมามันก็อาจจะขาดน้ำได้ครับ แต่ว่าอยู่พื้นเรียบมันก็ต่ำเนาะครับ ตัวนี้มันก็สูง มันก็ดูแลเรื่องน้ำให้ดีๆ ครับ นี่ครับ ทุเรียนในบ่อซีเมนต์ ให้พี่น้องเบิ่งครับ สองต้นครับ ติดเบิดแล้ว ครับ คลิปนี้แค่นี้แหละครับ